ปุจฉา เมื่อเราปฏิบัติมาสักพักหนึ่ง เราจะมีวิธีการเช็คตัวเองไหมคะว่า เรามีความก้าวหน้าในการปฏิบัติอยู่นะคะ
นั่นแสดงว่าเราปฏิบัติเราได้ทำในสองส่วนนะ ส่วนที่เราจะคงเข้าใจคือเมื่อลงมือปฏิบัติแล้วเราจะแยกเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเป็นสมถะกับวิปัสสนา เช็คกันนะเช็คง่ายๆก่อนวิสัชนาง่ายๆคือเช็คง่ายๆหนึ่ง เราเช็คทางด้าน ร่างกายของเราก่อน ร่างกายของเราเมื่อลงมือปฏิบัติ สิ่งที่ท่านต้องพบนั่นคือความเจ็บปวดรวดร้าวที่มันเกิดขึ้น เมื่อเราปฏิบัตินานๆขีดความสามารถเรานั่งได้นานไหมนั่นเช็คก่อนนะ ถ้าเราเคยนั่งสมาธิเพียงแค่5 นาทีแล้วปวดเมื่อยเราทนไม่ไหว แต่เมื่อเราปฏิบัติแล้วเราสามารถทำได้10 นาทีนั่นแสดงว่ามีพัฒนาการทางร่างกายที่ดีขึ้น นะตัวแรก 2ร่างกายนี้ สามารถ ทนแรงเสียดทานที่มันเกิดขึ้นจากภายนอกได้นานขนาดไหน เช่นลมร้อน ลมหนาวลมเย็นกลิ่นเหม็นอะไรพวกนี้ เราสามารถทนได้ไหม เราลองดูร่างกายของเรา ร่างกายของเราเนี่ย มีเหงื่อออกมากไหม หรือว่าบีบคั้นขนาดไหน ทนได้ไหมตัวนี้เราดูทางด้านร่างกาย 3มีตัวเบามีตัวหนัก มีตัวเย็นๆมีตัวรื่นๆอะไรไหม นี่คือการเช็คทางร่างกายก่อนนะ แต่ถ้ามันมีเกิดขึ้นแสดงว่าเรามีธรรมะมีพัฒนาการทางร่างกาย ที่ดีขึ้น และเราสามารถทนความเจ็บปวดได้ดีไหม นะมองด้านร่างกายก่อนมองด้านร่างกายก่อน 2เรามองด้านจิตใจ จิตใจนี่อย่าลืมนะภายในจิตใจนี่คือธรรมะแทบทั้งหมดนะสภาวะธรรมแทบทั้งหมด เมื่อเราลงมือปฏิบัติ สภาวะที่บีบคั้นเนี่ย เราทนได้ไหม ทนได้นานขนาดไหน นี่คือทุกข์ที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจนั่นแหละ เราทนทุกข์ได้ไหม 2เมื่อทุกข์มันลดระดับลงเรามีความสุขมากขึ้นขนาดไหนเช็คนะ คือสภาวะทุกข์ที่มันลดลงไปแหละจิตใจมันก็จะมีความสุขสงบขึ้นมากขึ้น เราเช็คได้ไหมเราเช็คตัวเราเองว่ามันมากขึ้นไหม จากที่เขาด่าเรา เราทนไม่ได้เราตอบโต้ทันที เอามาครั้งใหม่เขาด่าเรากว่าเราจะตอบโต้ใช้เวลา3 นาที4 นาที5 นาทีกว่าจะตอบโต้นั่นแสดงว่าสภาวะจิตใจของเราสามารถที่จะข่มกิเลสได้ ถึง 3-4 นาที นั่นแสดงว่าพัฒนาการทางจิตเกิดขึ้นแล้ว และทีนี้ก็เช็คกิเลส กิเลสที่มันมีอยู่ในจิตใจของเรานะ เมื่อโดนผัสสะโดนราคะที่รุมเร้า เราสามารถทนและปล่อยวางปลดปลงได้ไหม นี่ดูจิตใจนะ มีโทสะเกิดขึ้นด้วยความขุ่นเคืองแค้นเคืองเกิดขึ้นจากผัสสะต่างๆเราปลดปลงได้ไหมเราวางได้ไหม แล้วตัวอีกตัวหนึ่งเรามีสติมากขึ้นไหมที่จะเป็นตัวต่อกรกับโมหะสตินะการฝึกจิตใจจะต้องมีสติเพราะว่าองค์ธรรมสติมันต้องเกิดขึ้นกับจิตนะ เอาละทีนี้มองดูแล้วปัญญา สัมปชัญญะที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติคือปัญญาคือความรอบรู้ ในกองกิเลส ที่เราจะรับรู้ มีมากขึ้นไหม เช่นเราเห็นความโกรธความโกรธตั้งอยู่นานขนาดไหนแล้วดับไป ราคะความกำหนัดความรักใคร่เกิดขึ้นนานขนาดไหนแล้วมันดับไป แล้วโมหะ คุณมีสติประมาณไหนแล้วหมดแล้วล้มแล้วตั้งใหม่ คุณจะต้องเช็คด้านจิตใจนะ เมื่อผ่านการปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งนิวรธรรม ก็จะเริ่มสงบตัว ก็คือกิเลสชนิดหนึ่งแหละที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ นิวรณ์จะมี กามฉันทะคือความรักใคร่ พยาปาทะ คือความโกรธเคือง ถีนมิทะ คือความ ง่วงเหงาหานอน อุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยต่างๆลดน้อยลงไปหรือไม่ นี่คือเช็คตัวเองนะเช็คในตัวเอง เช็คในตัวเอง แล้วปีติ เกิดขึ้นหรือไม่ คำว่าปีติเนี่ย ขนลุกขนพองน้ำตาไหลตัวเบาตัวโยก ตัวหนัก แบบเนี้ย มีบ้างไหม เช็คนี่เขาเรียกว่าปีตินะปีติที่มันเกิดขึ้นเช็คเอาในด้วยตัวเองถ้ามันมีก็แสดงว่ามันเกิดขึ้น แต่สำคัญนะสุดท้ายนะ จำไว้ให้แม่น ตัวรู้ ของเรามีมากขึ้นขนาดไหน สัมปชัญญะ เรามีมากขึ้นขนาดไหนเช็คสองตัวนะ เช็คสติกับสัมปชัญญะสองตัวว่ามีมากขึ้นขนาดไหน สติคือความระลึกรู้รู้ในกายของเรา สัมปชัญญะคือความรู้รอบว่ากิเลสทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วมันดับไปแล้ว มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในตัวของมันเองแล้ว มีมากขึ้นขนาดไหนเช็คสองตัวเช็คง่ายๆเข้าใจนะในจิตใจนะเป็นธรรมที่เกิดขึ้นจากจิต คือสติ กับสัมปชัญญะที่พูดไปแล้ว เช็คสองตัวก็พอแต่ถ้าโยมจะเช็คทางด้านร่างกายกับจิตใจ ก็คือแบ่งออกสองตัวนี้แหละเพราะว่าในจิตใจก็คือหมวดธรรมทั้งหมด ร่างกายก็คือหมวดธรรมชนิดหนึ่งที่เป็นรูปขันธ์ จิตใจก็เป็นนามขันธ์ เราก็เช็คเอาเช็คด้วยตัวของเราล่ะไม่ต้องไปให้คนอื่นเช็คให้หรอก เราไม่ต้องพูดถึงทาสะธรรมมานะ ตัวนั้นจะเช็ครายละเอียดของด้านคัมภีร์มากเกินไปนี่ให้เช็คง่ายๆว่าเช็คร่างกายยังไง เช็คจิตใจยังไง ก็ ใช้ องค์ธรรมที่จะใช้เช็คอยู่ประมาณนี้ก็พอ เช็คง่ายๆอย่าไปทำให้อะไรมันยาก เราเคยนั่งได้5นาทีเป็น10นาทีหรือไม่ เรานั่งเคยได้30นาทีเรานั่งได้เป็น1ชั่วโมงหรือไม่นั่นคือพัฒนาการ ของร่างกาย นั่นคือกายสังขาร ของร่างกาย กายสังขารมันจะเริ่ม การปรุงแต่งทางร่างกายจะน้อยลงเข้าใจเนาะ และจิตสังขารจิตสังขารสังขารจิตสังขารก็คือหมวดธรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นเรารู้ไหม ไม่ต้องไปแสดงกับเขานะรู้เฉยๆนะตัวรู้เนี่ยสำคัญตัวสัมปชัญญะนี่ก็สำคัญ แค่นั้นแหละ ดูตัวนั้นนอกนั้นหรือเราไม่รู้อะไรเลยเกิดขึ้นก็ช่างเลยรู้อย่างเดียวว่าธรรมอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วไม่ต้องใส่ชื่อธรรมอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วไม่ต้องใส่ชื่อรู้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 จนสุดรู้ก็คือถึงวันสิ้นลมหายใจนั่นแหละนะ นี่คือหลักการปฏิบัติ ที่เราสามารถเช็คด้วยตัวเอง ก็ขอเจริญพรเจริญชัย ในคำถาม ก็ขอ ให้รุ่งเรืองทางปัญญาทุกๆท่าน ธรรมะปัญญาจงบังเกิดกับทุกๆคน สิ่งใดดีงามสิ่งใดเป็นบุญกุศลสิ่งใดที่จะช่วยให้สหธรรมิก เพื่อนกัลยาณชนที่จะเกิดความรุ่งเรืองทางปัญญาก็บอกต่อกันไปนะ สงสารคนอื่น สงสารตัวเราสงสารพระพุทธศาสนา สงสาร สรรพสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากด้วยกัน เจริญพร